วันผมวัน
มาเอาข้าวมาเอาข้าวข้าวพันธุ์ข้าวไปเตรียมปลูก เตรียมปลูกนิซาเล็กเอาไปสามกระสอบสำหรับนาที่ต้งแพะอ่า เป็นข้าวที่เขาไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวที่ซื้อจากร้านอะไรนะ ซื้อจากชาวบ้านเรานี่แหละ ชาวนาด้วยกันนี่แหละของเก่าเขา เออนะเอาเป็นขอบคุณพี่นีมากขอบคุณพี่พี่พัดเนี่ย
ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ไปหมด
เออทุกอย่างเป็นทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างสร้างรายได้โอ้โห ฝนมันจะตกไหมเนี่ย ตกกระคักแล้วมื้อนี้ฝนตกกระคักมันกระสอบได้ ได้มาสามกระสอบพี่น้อง อ่า ขับซาเล้งเที่ยวอำเภอแม่ใจ อุ้ยพี่นาย จ้า
โอ้ตรงนี้กันเลย
ฝนตกแท้เนี่ยฝนตกแท้ๆเนี่ย แดดเห็นแดดอยู่สองวันพี่น้องเห็นแดดอยู่สองวัน นั่งซาเล้งเที่ยวอำเภอแม่ใจ คือดูเอาเองนะทุกคนเป็นอำเภอเล็กๆที่ทางผ่านเนี่ยแทบจะไม่มีรถเลยเพราะว่ารถเขาไปวิ่งโน่นน่ะถนนเส้นซูเปอร์หมดเลยอ่ะเส้นในตัวอำเภอไม่มีเลยเป็นอำเภอที่เหมือนกับทางผ่านจริงๆเลยถ้าไปอำเภออื่นนะไปอำเภออื่นมันจะมีถนนเส้นหลักกับผ่านตัวอำเภอ เออมันก็รถตรงรถติดแต่นี้มัน ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่อยู่ในตัวอำเภอ คนก็ใช้บริการน้อยส่วนใหญ่ก็ไม่ใช้บริการ ถนนเส้นซูเปอร์ อำเภอแม่ใจดินแดนลิ้นจี่หวาน สาวก็งาม ปีนี้ก็มาจัดลิ้นจี่จัดเทศกาลลิ้นจี่ที่ที่ตัวอำเภอด้วยนะตัวอำเภอแม่ใจอ่า อันนี้กำลังจะผ่านวัด วัดศรีสุพรรณเป็นอีกวัดดังวัดหนึ่งของตัวอำเภอแม่ใจนะ วัด สวยงามด้วยนะงามงามตอนสงกรานต์ก็มีจัดงานสงกรานต์ด้วยนะมีธิดาดวงดีจัดที่วัดศรีสุพรรณนี่ ขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ เจอกันคลิปหน้าครับผม